รัฐและภาคเอกชนยกตัวอย่างอาทิเช่น เจ็ดเก้าห้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น เราต้องพึ่งพาอาศัยกันนะครับเราอย่าทำร้ายเราวาดภูเขาแล้วลงสีเขียว ตำรวจกันด้วยเทศบาลเมืองเขารูปช้างมีทีมงานของเทศกิจครับเป่านกหวีดตอนเช้าเป่านกหวีดตอนเย็น เก้าห้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับถ้าเกิดโทรศัพท์ไปแล้วกรณีเจ็บป่วยอุบัติเหตุฉุกเฉินการทับการถมของขยะโดยเฉพาะพลาสติกและกล่องการสิ่งแวดล้อมบอเลยเอา ถามป้องกันสอดส่องกันด้วยนะครับ ยี่สิบ ปีแล้วตอนนี้ยี่สิบกว่าปีแล้ววันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ในพิธีเปิดศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัย ถึงเดือนมกราคม ของปีถัดไป การทำพิธีเปิดศูนย์เฉพาะกิจ ศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจกองกำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลา ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนวางแผนสั่งการ วิเคราะห์สถานการณ์
เทศบาลเมืองเขารูปช้างประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ภาคตะวันออกและภาคใต้ สร้างความเสียหายขึ้นอย่างต่อเนื่อง จึงเป็นเรื่องภัยและการฟื้นฟูภายหลังเกิดภัย ผมขอถือโอกาสนี้เปิดศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ
ทุกๆช่องนะครับทุกๆช่องก็อย่างไรเสียประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลาครับมากกว่านี้ นะครับ กราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้ตรวจเยี่ยมกำลังพลขอกราบเรียนเชิญครับ
นี่ก็ทำหลายกิจกรรมนะพี่ว่า
เยอะครับเยอะ
ก็
จ้างทั่วไปจ้างเหมาบริการ หรือใครๆก็แล้วแต่ดูแลครับคนเดียวเนี่ยพาน้องปุ๊กมาด้วยเนาะ นะครับทีม เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ฟังข่าวสารกันได้นะตรงนั้นชื่อถนนว่าถนนไส้บุญ ที นะครับ ร่วมกับท่านรอง บริหารส่วนจังหวัดสงขลาท่านใหม่นะครับหนึ่งงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ลำดับต่อไปครับขอเชิญครับ นำขบวนโดย รถตรวจการงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ที่ผ่านไปก็คืองานตรวจการและรถตรวจการงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยที่ผ่านหน้าท่านไปนั่นก็คือ รถ จี เอ็ม ซี จากกองทัพเรือนะครับทัพเรือภาคสองตามด้วยกองพันทหารปืนใหญ่ที่ห้าราชาแห่งสนามรบ นะครับค่ายพระปกเกล้า เมื่อก่อนชื่อ อบจท่านมานี่รถน้ำครับรถน้ำเนี่ยล้างคูก็ได้รดน้ำต้นไม้ก็ได้ดับไฟก็ได้รีไซเคิลจากเพื่อนมาเรามาซ่อม แล้วก็รับส่งผู้ป่วยตามรถรีไซเคิลนะครับไม่ใช่รถมือหนึ่งนะครับอย่าเข้าใจผิดว่ากองสาธารณสุขรวยนะครับปภไปแล้วครับป้องกันภัยเทศบาลนครสงขลาท่านนายกสมศักดิ์ตันติเสรณีนายกบ่าว งานไฟฟ้าครับไฟฟ้าดับเมื่อไหร่ก็โทรไปสามสามหกเจ็ดเก้าห้าแต่ไม่ใช่ถนนหลวงนะครับนี่ส่วนการเทศกิจครับ วันนี้ดีหน่อยได้นั่งรถยนต์รถกระบะเดี๋ยวลงจากรถกระบะกลับคืนสู่สามัญไปขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวพ้นจากซอยนี้ลงกระบะไอ้ลงจากกระบะ
ครับปัญหาของการเตรียมความพร้อม ไม่ว่าจะเป็นของทางภาครัฐ และก็พี่น้องประชาชนนำเรียนอย่างนี้นะครับว่า ความพร้อมในการเตรียมทุกคนต้องเตรียมความพร้อมกันทั้งหมดนะครับในขณะนี้ถ้าเหตุมันเกิดขึ้น นะครับเกิดขึ้นพร้อมๆกันเนี่ยเราต้องถามว่าในขณะนี้ภาคพี่น้องประชาชนเนี่ยเตรียมความพร้อมที่จะสู้กับภัยธรรมชาติหรือไม่นะถ้าเราเตรียมความพร้อมนะครับผมเองก็อยากที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยหนึ่งเนี่ยได้มีการเตรียมป้องกันที่จะ ป้องกันทรัพย์สินนะครับเพราะทรัพย์สินเนี่ยกว่าจะสร้างขึ้นมาได้ก็อยากพี่น้องได้เตรียม เคลื่อนย้ายทรัพย์สินที่มีค่าของเรานะครับขึ้นไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยและก็ปัญหาในการติดต่อสื่อสารกันนะครับยามเกิดเหตุ อุทกภัยเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ร่วมไม้ร่วมมือเทศบาลเมืองเขารูปช้างเรามีชมรมจิตอาสาเพราะฉะนั้นเนี่ยชมรมต่างๆเนี่ยก็จะเดินทางเข้ามาช่วยเหลือกันนะครับและในส่วนของภาครัฐนั้นก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงาน ราชการนะครับไม่ว่าจะเป็น ชลประทานสงขลานะครับที่ส่งทั้งเครื่องจักร เครื่องสูบน้ำและก็ บุคลากรนำมาให้เพียบนะครับศูนย์ป้องกันภัยจังหวัดสงขลานะครับ ในส่วนของสองมหาวิทยาลัยนะครับเมื่อมีเหตุฉุกเฉินก็จะได้ขอเอานักศึกษาเนี่ยได้มาช่วยอีกแรงหนึ่งในส่วนของภาครัฐ ก็มีหน่วยงานจากป พันห้านะครับค่ายพระปกเกล้ามีทัพเรือภาคสองนะครับที่เป็นกำลังส่วนหนึ่งถ้าเกิดเหตุกรณีที่จะต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับที่จะต้องเคลื่อนย้ายพี่น้องประชาชนเราได้เตรียมพื้นที่ไว้ที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านเขาแก้วหากมีเหตุ ที่จะต้องเคลื่อนย้ายในกรณีฉุกเฉินนะครับก็ตรงนี้เราได้ประสานใน เครือข่ายที่ได้เตรียมความพร้อมกันมาทุกปีครับ